สำบายดีครับพี่น้องทุกผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตร หรือตลาดน้องแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่2เดือนสิงหาคม พุทธศักราช2568ครับ ครูมวลชนจะมานำเรียนราคางัวราคาควาย ตลาดน้องแกร้อยเอ็ดในเสาร์นี้ว่าเป็นไงนะครับมัน ราคาขยับขยื่นมานะครับกับพี่น้องกับเบิ้ง ติดตามไปนะครับ ตอนนี้งัวกำลังเข้ามาครับเพราะว่างัวบางคนกำลังเข้ามาขณะนี้6:05 น. สายงัวงามครับ ตัวนี้มาอุบาทตุพะโลดเลย สวัสดีครับ อันนี้แม่บ้าลาน งัวมาเจ้าวะ โอ้แม่นี่มาอุบาทตุพะโลดเลย เอาชมไปกันครับ
เดี๋ยวมาไหนอีกครับตัวละ
คู่ละ ลูกไผ่อา
ลูกสติงเล่ครับ
สติงเล่ อายุ7 เดือนแล้วนี่
10 เดือนครับ
โอ้ สีแดงจัดจ้านดีครับแข้งขาดี สูง120บวก เปิดเท่าไหร่อ่ะ
25,000ครับ
ฮะ
25,000ครับ
25,000อนาคตพอพันครับ เพื่อเอาหน้าตารอวัน เปิดไว้25,000ตัวขาวแมนบ่ ตัวขาวเท่าไหร่
12ครับ
12,000แม่สาวหน่อย12,000ครับ ต่อรองได้ทุกตัว
แม่นครับ
ฝากเบอร์ให้นะ
77ครับ
ว่า
2378ครับ145ครับผม
อ้าวมันมาเนื้อเด้อ
ครับผมครับ
สาธุ
ขายลูกมันออกแล้วขายลูกออกแล้ว
แม่มันคนเอาไปกินหรอก
สวัสดีอ่ะ
ครับผม
แม่แยกลูก
เออแยกแล้วครับแยกลูก
เปิดเท่าไหร่
13,500
13,500
ไปเลี้ยงนี่กินหญ้าดีๆนะครับกินหญ้าดีครับ
สูง140บวก
เออ ลงเลยข้าวเดียวเลยเรื่องมันขึ้นเท่านึงอยู่แต่ของเราบ่เสื่อง
ยาวดีอยู่ 13,000
เออห้องนี่ซื้อดอกมันบอลต่อกัน
ต่อรองนะ
ลดลงมาอีกที่เก่าละ
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
089-886-0796
จากไสอ่ะ
จากทวัดครับผมฮอดเจ้
มันมันครับ สวัสดีขายมันแล้วบ่
ขายแล้วครับสองตัว
เอามัน สวัสดีครับอาโอ้อ่างลางม่านทองคือทองวัดทองด้วยนี่
ยังก็แยกลูกออกครับ
เขาก็แยกลูกปาดเถอะ
ยังก็แยกลูกออกไป เพิ่งนมมันลูก
อ่างลางอยู่ครับว่าบาทเปิดจักบาทนี่
แยก เปิดอยู่39
เปิด39,000โอ้ไง แยกลูกครับ สูง150บวก โอ้หนาย่น ไง อันนี้แม่นบ่นี่
อ๋อครับนายก
ต่อรองได้อีก
ต่อรองกันได้อยู่ครับนายก ห้องอยู่39,000นี่แหละ
เอา เรียกให้ไป
เวียดกับว่านมาดอกยังมันไปใช้เหมือนบุ
มันอยู่แถวห้วยอยู่กับอยู่นา
หาซื้อกล้วยอยู่ที่
กับอยู่นาถนนพุ่น
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรอ่ะ
088-686-4758
เอามันหมานนะครับเด้อมันหมานนะครับ เออสุดยอดอ่างลางอยู่ มีแต่หนุ่มๆมาจากไสอะล่ะ
ส่วนผม
เออเปิดตัวละจักบาทแล้วนี่ ฮะ เปิดตัวละจักบาท เนี่ย ตัวนั้นเด้35หมู่นี่นะ พ่อพันธุ์ทั้งหมด เนื้อย่างเดียวเบียดเข้ามาไป เขาให้ว่าถ้าไก่เขาหรอ เออเดี๋ยวจะว่ากันได้มันก็กลับมาอีกดอก เออ เอาไผ่บักน้ำ สายเนี่ยเบิ่งเอาสายเนี่ยฝากเบอร์
098-140-0918
เอามันหมานนะครับ แม่ลูกของไผ่นอกเขาลูกสาวไผ่บ่นอน
ช่วยบ่
เออ
เจ้าของมันไปส่งไว้
เพิ่นขายไปนี่
เพิ่นว่าหาเงินว่า
เออ50,000แม่ลูก ไปด่าเด้อ
เดี๋ยวจะได้เด้อ เดี๋ยวน้องหน่อยเลยนะเนี่ย
<laughs> พ่อใหญ่มอสละอี
ครับผมสวัสดีครับ
แม่ลูก
18,000ครับ18,000
ลูกผู้ให้ลูกแม่
ลูกแม่ครับ
18,000มันแดงยังครึ่งกันแต่ลูกกันเหรอ
ครับผม
18,000ครับ ลูกกับลูกแม่ครับ แม่นี่เด้
อันนี้15,500ครับ
10,500
15,500
15,500แยกลูกวะ นมไข่อ่างลางอยู่ สูง140บวกตัวนี้
ครับ
อันนี้30บวก
ครับ
ต่อรองได้ทุกตัว
แม่น
ฝากเบอร์โทร
08
ห้ามใส่กางเกงขาสั้น
547
เฮ้
57314ครับ
อ่ะมันครับ
ครับผม
ขายเราไปเก้
โอ้สายหู บาซิล บ่ต้องเห็นเจ้าของ
7,500ก็มีคน
ไปลูกไปพ่อไปนะ
ขายขายขาย
เอามาจากโตมัน
บ่ได้มาดิพ่อมาหาเลาะเบิ่ง
ตัวนี้เพิ่นจะได้เท่าไหร่นี่
เพิ่นอยากได้เท่าใด
ใหญ่ยาว จะมาขายหรอ
ได้บ่ล่ะพ่อคน ได้ตัวดี
เอ้า
นั่นของบีมไหม บีมตัวแดงจักบาทบีมตัวเนี่ย
สวัสดีครับ
สาธุ มากับไผ
มาหาเบิ่งมาผู้เดียวเลยนะครับ
เอาเทียนมามาดิมื้อ
บ่เห็นมาเดินมาก่อนผมบอกว่าเพิ่นมา
เดี๋ยว ไปหาทางพุ่นละเออ ไปเด้ออาเด้อ เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ หลากหลาย ช่วงปนี้ละเฮา นายห้อยนายห่างต่อรองกันซึ่ง
ไม่ได้คุณมาเลยว่าก็ถูกต้อง
ครับผม
คุณลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่ลูก
แม่ลูกครับแม่ลูก
ลูกผู้หรือลูกแม่
ลูกผู้ ลูก31แม่งามลูกก็งาม
ยาวเปิดเท่าไหร่พ่อลุง
เปิด 3,500
หมื่น
13,500
13,500แม่มันยาวดีสูง130บวก
ครับนึ่งลางก็งาม นุ่มก็ตึง เป็นคนที่ผมบ่หนีวันก็
ครับ
เห็นหน้าเห็นนุ่มก่อนนี่ผม
คมนี่แม่นบ่อันแม่นบ่
แม่นครับแต่ผมคมเดียว
เอาต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์โทรให้เพิ่นพ่อลุง
098
ว่า
650 7323
ครับ
พอเสียสีสำเร็จ
มันครับ
โอ้ย
คุณแม่จังหวัดไหม 6,000 96 4,700
อืม
ดูจะตีมัน ฮะ ขาดทุนหลายนะ
เวียดกำลังต่อ
ขายไม่ได้ครับ ได้อยี่หรอกให้รถ
โอ้ พ่อพันธุ์ใหญ่ๆ นี่ กำลังต่อรองกันอยู่ครับ นิ่งแค่เดียวกันแล้ว อยากได้เท่าไหร่พ่อลุงเนี่ยอยากได้จักบาท 40,000 พ่อพันธุ์ เล่ ไง ต่อรองได้อีก
ได้
ได้แน่
ครับ
ฝากเบอร์พี่น้อง
ได้
ฝากเบอร์
0986645268
มาจากไสครับ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ครับ
อายุจักปีแล้วนี่
4 ปี
ผสมมาตรฐานแล้ว
ครับ
เนาะ ใครสนใจพ่อพันธุ์ครับ นี่เล่งามๆรอๆอยู่ มันครับ
ครับครับครับ
สบายดี
นี่
ใส่
ซื้อให้นั่นสามตัว
ได้ ตัวไหนเนี่ย1 2 3เนี่ย เอาเจ้าบาทพอลุง
8,000
สามตัวเนี่ย
18,000
18,000ลูกผู้ห้อง ต่อรองได้คือเก่า
เหลือก็
แยกวะ
แยก
แม่นี่เอาเท่าไหร่นี่
5,000
แม่นี่เอา5,000แม่ลูกเอาเยอะเข้าไปได้อลูกเอ้ย เอาขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อย คันเอาไปย้ายหลายดิอ้วน
อ้วนแล้วงัวขาดลำเลียง
เอาฝากเบอร์โทรให้เพิ่นลูก
090-860-5330
มันหมานครับพี่น้องจากสุวรรณภูมิ ง่ายหอยพุ่ม
ครับผม
หวัดดีจ้ะแม่
สวัสดีครับ
เอามาจากโตครับ
เอาอะไรตัว
เอางัวมาจากโต ได้ขายจากโตแล้ว
ได้สาม
สามครับตัวเป็นนักเลี้ยง ต้องมีครับมีอย่างน้ำ ยังสองโตนี่ติ
ครับผม
ตัวนี้เอาจักบาทครับ
8,500ครับ
เอา8,500ซื่อๆแม่นครับ
แม่น
ครับตัว เราผมพอได้ว่าเดี๋ยวเราให้10,000 ว่า10,000ก็เลยว่าเอาเสียหน้าไป10,000 เอาแล้ว
นี่ขายแล้ว 10,000
ก็บอกใจ
เออ
เราจะง่ายชื่อขายอ่ะ
ขายโลด
ไปพาดไปเอาเงินมานำ ไปแล้ว
ไป จูงไปส่ง
ไปส่ง
บ่เอาปานนี้ จะสิเอาปานใดล่ะ ตัวใหญ่ยังจัง
ตัวใหญ่ปานนี้
เดี๋ยว
จริงว่าตัวละหมื่นตัวทอนั่น
เออ เหลือตัวนี้เท่าไหร่ก็ 6,500 ติ
อันไหน 6,500
เดี๋ยวนี้เอาเท่าไหร่นี่
เดี๋ยวเพิ่น 7,500
7,500 เอา ไผมันยังตัวเดียวเนี่ย ครับ ไผอยากได้ฝากเบอร์
0833375403
เออ จำไว้ ห้อยพุ่ม
ห้อยพุ่ม
ห้อยหลักเจ้าเนี่ย
หลักเจ้าเนี่ย
เอาพากันซื้อเอาบัดนี้ มีกระป๋อมยิงบ่ล่ะ คือไปยิงหมาไล่งัว
40 บาทก็ซื้ออยู่
ไปเอาสอนจะขายมันแล้วบ่
40
บักเถิกบ่ จักบาท
20 เว้ย มัน
ไอ้อ้วนงัวเจ้าเด่น
หวัดดีครับ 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 ฮะ ไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ บรรยากาศตลาดนัดชมพู่บุตรหรือตลาดแกละเอียดเฮาครับ ต้นงัวหลากหลายครับ ค้าขายดีอยู่ ราคางัวก็ยังปกติอยู่ครับ บ่ได้ขึ้นมากมาย งัวอ้วนขึ้นเล็กน้อย งัวโค้งก็ราคาคือเก่าอยู่ เอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สำบายดี